ลิ่นเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม รูปร่างประหลาดคล้ายกับสัตว์เลื้อยคลาน แต่หน้าตาน่ารักน่าเอ็นดูมากกว่า มีลำตัวยาวและเรียวหางยาวด้านบนมีเกล็ดปกคลุมร่างกายระหว่างเกล็ดมีขน ส่วนบริเวณด้านล่างไม่มีเกล็ดมีแต่ขนปกคลุมไม่มีฟัน ปากของมันมีลักษณะเป็นรูเล็กๆ ขาค่อนข้างสั้นแต่ละตีนมีนิ้วเท้า5 นิ้ว ปลายนิ้วเป็นเล็บที่คมและแข็งแรง โดยเล็บตีนคู่หน้ามีขนาดยาวกว่าคู่หลัง เวลาเดินเล็บของมันจะงอเข้าไปในอุ้งนิ้ว สามารถว่ายน้ำและปีนต้นไม้ได้ หางยาวของลิ่นใช้ทำหน้าที่เป็นอวัยวะยึดเกี่ยวได้ ปากของลิ่นไม่มีขากรรไกรหากินโดยการใช้ลิ้นที่ยาวถึง 25 เซนติเมตร และตวัดจับมดและปลวกเข้าปาก แต่ละมื้อลิ่นอาจกินปลวกมากถึง 200,000 ตัว ขามีอุ้งเล็บใหญ่ยาวและแข็งแรงมาก ใช้ตะกุยและทลายจอมปลวกลิ่นมีหูเล็กมาก หนังหนาจึงป้องกันการโจมตีกลับของมดปลวกได้ดี เกล็ดแข็งและคมช่วยป้องกันอันตรายจากศัตรูนักล่าได้ดีเมื่อถูกคุกคาม